ดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับ สำหรับในคลิปนี้เราจะมาดูในเรื่องของประโยคคำสั่งแบบห้ามให้ทำ ต่อจากคราวที่แล้วที่เราได้เรียนรู้การผันกริยาแบบสั่งให้ทำไปแล้วว่าผันยังไง เราจะมาดูกันต่อว่าคำกริยาที่ผันในประโยคคำสั่งแบบ สั่งห้ามให้ทำเนี่ยลักษณะการผันรูปร่างหน้าตาเป็นไง มาดูกัน อ่ะทีนี้ให้เห็นหัวข้อเดิมไปก่อนเนาะจะได้ไม่งง อ่ะมาดูกันเลยสำหรับแบบที่สอง ประโยคคำสั่งแบบห้ามให้ทำ นะ imperativo negativo และเหมือนเดิมเราจะโฟกัสแค่กริยาแบบที่มีการผันแบบปกติ verbos regulares นะ อ่ะทีนี้มาดูในเรื่องของการผันกันเลย formación การสร้างคำกริยาเนาะ formación del imperativo เหมือนเดิมครับการผันก็จะโฟกัสไปที่สี่ประธาน ได้แก่ tú usted vosotros และ ustedes นะ เราก็จะแยกประเภทคำกริยาตามหางเหมือนเดิม A R A R I R และก็ I R และจะขอใช้คำกริยาเดิมที่เราผันไปก่อนหน้านี้เหมือนเดิมเลยจะได้เอาไว้เปรียบเทียบได้ มี hablar comer และ vivir นะ อ่ะ ทีนี้ การผันแบบคำสั่งห้ามไม่ทำแน่นอนว่าเราจะเอาคำ คำหนึ่งที่เป็นตัวพิเศษเลยเอาเข้ามาช่วยก็คือคำว่า no เพราะฉะนั้นทุกประธานทุกคำกริยาแน่นอนว่าต้องมี no มาเริ่มกันเลย habla จากเดิมสั่งให้พูด habla แต่ถ้าสั่งตุ๊ว่าอย่าพูดอย่าพูด เราจะผันเป็น a a bless เออทีนี้เริ่มไม่เหมือนกันแล้วเริ่มไม่เหมือนกันแล้วเนาะ สั่ง usted a ble อืม hable ต่อมาสั่ง vosotros ผันเป็น a ble habléis ustedes Hablen เห็นอะไรไหมครับ อ่ะ ดูตัวต่อไป มาดู verb comer เนาะ สั่ง tú comas usted coma vosotros comáis และ ustedes coman และตัวสุดท้าย vivir สั่ง tú vivas usted no viva vosotros vi váis และ ustedes vivan อันนี้ก็คือรูปร่างหน้าตาของคำสั่งแบบสั่งห้ามเนาะ แน่นอนว่าเวลาเอาไปใช้เราอย่าลืมใส่คำว่า no นำหน้าด้วยเนาะ อ่ะ ทวนอีกรอบหนึ่ง กริยา hablar เนาะ no hables no hable no habléis และ no hablen กริยา comer no comas no coma no comáis และ no coman กริยาสุดท้าย vivir no vivas no viva no viváis และ no vivan พอจะสังเกตอะไรได้ไหมครับ อืม รูปร่างหน้าตาเนี่ย มันจะมีเสน่ห์บางอย่างที่เหมือนกับการผันเป็น presente เลยเนาะ เช่น ถ้าเป็น tú เนี่ย มันจะชอบมีเสียง ese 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 ต่อท้าย ถ้าเป็น usted มันก็จะเหมือนการผัน presente ใน en ella usted ที่เราจะตัดตัว r ทิ้ง แต่เพียงแค่เราเปลี่ยนหางเข้ามานิดนึง ส่วน vosotros ก็ยังคงเสน่ห์ของมันไว้คือการมี tilde แล้วก็ลงท้ายด้วย is ส่วน ustedes ก็เหมือนกันเลย เติม n ต่อท้าย แต่ทีนี้ในเรื่องของหางเนี่ย เปลี่ยนหมดเลย หมายความว่าถ้าเป็นหาง a r เนี่ย เวลาเราเอาไปใช้ในสีประธานเนี่ย เราจะเปลี่ยนจาก r เป็น a เพราะฉะนั้นมันก็เลยผันเป็น hables hable habléis และ hablen แต่ถ้าเป็นสองหางที่เหลือหาง a r กับ e r เนี่ยนะ เราก็จะเปลี่ยน a เป็น r เนาะอันนี้ก็ e เป็น r เพราะฉะนั้นเราจะเห็น r ในทุกสี่ประธานนี้เลย Comas coma comais coman vivas viva vivais vivan ทีนี้เราก็น่าจะได้คำตอบแล้วนะว่าการผันนั้นผันยังไง และบางคนอาจจะเกิดไอเดียว่า เอ๊ะ สรุปแล้วการผันแบบสั่งให้ทำหรือสั่งห้ามไม่ให้ทำเนี่ย อันไหนมันผันง่ายกว่าเนาะ แต่ว่าในช่วงแรกๆเนี่ย เวลาเราจะพูดประโยคคำสั่งหรือผันสักคำหนึ่งเนี่ยมันยาก เราต้องคอยมานั่งไล่ประธาน แต่เชื่อว่าเมื่อเราค่อยๆฝึกค่อยๆผันไปเนี่ย ถึงจุดหนึ่งเราสามารถคิดจะสามารถพูดแล้วก็ผันได้ขึ้นมาอัตโนมัติเลยเนาะ แต่นี้เราต้องอาศัยการฝึกฝน แล้วก็การผันอยู่บ่อยๆครั้งนะครับผม สำหรับในคลิปหน้าเราจะมาดูว่าคำกริยาที่มันมีการผันแบบปกติ ผันแบบผิดปกติ ที่ไม่ตรงตามกฎที่เราเรียนมาก่อนหน้าเนี่ยมีอะไรบ้างนะเราจะมาต่อกันคลิปหน้านะครับ